โอเคครับต้องขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะคนเรียนครั้งแรกนะคนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกดิไป วิไลครั้งแรกเราจะไปเข้าแถวที่วิไลครั้งแรกนะครับ ทุกคนคือเปิดเทอมมาเรายังไม่เคยเข้าแถวสักครั้งนะครับ <laughs> คือเรายังไม่เคยได้ไปเข้าแถวกับโดนชาร์จแน่กู เนี่ยทุกคนมาเช้าโดนชาร์จแน่เลย เดี๋ยวจับแถวเอา เฮ้ยสาวคนร้าย
ตรงเนี้ยนะมันหยิบพอผสมหน้าหนุ่มนี่มันกันตั้งแต่ขึ้นหมดจะลงเรือ ของแค่มันเกลือใจจะปฏิมาแต่อีที่ฟ้าที่สอกกับเบือ
โอเคครับต้องขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยโบ Channel อีกเช่นเคยนะคน วันนี้เราก็จะไป โรงเรียนครั้งแรกนะคนนี่ไม่ใช่ครั้งแรกดิไป วิไลครั้งแรกเราจะไปเข้าแถวที่วิไลครั้งแรกนะครับ ทุกคนคือ เอาตรงๆนะครับ คือตั้งแต่เปิดเทอมมาเรายังไม่เคยเข้าแถวสักครั้งนะครับ <laughs> คือเรายังไม่เคยได้ไปเข้าแถวกับ เพื่อนๆเราทุกคนนะทุกคนคือ ปกติเพื่อนๆเขาก็ไปไม่ทันกันนะทุกคน แต่ว่า วันนี้คือ ก็แบบว่าอาจารย์นัดกันไงทุกคนคือแบบว่าอยากให้มาเข้าทุกคนนะครับทุกคนเราก็ต้องได้ไปนะครับทุกคนคือวันนี้ก็ พอดีเลยได้มาถ่ายคลิป ไปเข้าแถวที่วิไลครั้งแรกเลยนะคนเยี่ยม ก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้น้องๆดูเลยทุกคนคือกำลังจะออกจากหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้บรรยากาศน่ามากเลยคน ถ้าวันที่ฝนตกมันจะได้กว่านี้นะคนคือ บรรยากาศแถวบ้านผมมันจะสวยนะครับทุกคนคือเดี๋ยวตัดไปตรงที่ถึงทางใหญ่แล้วคนตอนนี้เราก็จะไปหาปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะทุกคนไป เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศเลยครับ ดูดิโอ้ย อย่างเอาครับดูคือแบบว่าแถวบ้านผมก็จะมีทุ่งนา ตอนนี้ข้าวก็จะเขียวนะทุกคนคือ บรรยากาศโคตรได้ครับ ดูดิ วันนี้น่าจะฝนตกนะทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะฝนตกแหละถนนเปียกไง คือแดดไม่ค่อยออกนะครับ วันนี้อากาศดีบริสุทธิ์ ก็ช่วงนี้ทุ่งหญ้าก็เอ้ยไม่ใช่ดิทุ่งหญ้าเอ้ยไม่ใช่ทุ่งหญ้าดิก็ทุ่งนาก็เขียวๆนะครับ ดู บรรยากาศบ้านๆนะครับผม อยู่ไหนก็ไม่เท่าบ้านเรานะครับขอนแก่นบ้านเราสวยสุดแล้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขานะทุกคนยื้อ ไปทุกคนเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันเลยเดี๋ยวตัดไปตรงนี้ถึงปั๊มแล้วกันไป ภาพนั้นทุกคนเราจะถ่ายให้น้องๆดูกันไปยาวๆเลยนะครับ ปกติผมไม่เคยมาเช้าขนาดนี้นะครับปกติก็จะไปวิไลประมาณ8 โมง 9 โมงนั่นแหละครับถึงวิไลก็ประมาณเกือบ10 โมงนะ แต่ว่าวันนี้คือฟุกมาเช้านะครับทุกคน แต่ว่าผมว่ามาเช้ารถมันเยอะยังไงไม่รู้ว่าแต่ว่าเช้ามันก็เยอะนะ แต่ว่ามาเช้าสาวก็เยอะ <laughs> สาวอื้อเขินสาว แล้วตอนนี้เราก็ไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ รถมาเช้ารถมันก็เยอะนะทุกคนผมไม่ค่อยขับเร็วเท่าไหร่ขับเร็วไม่ได้เท่าไหร่
Okay.
โอ้โอ้โอ้รถมา คือผมลืมบอกว่า โอ้ รถหลายแล้ววะ คือผมลืมบอกว่าตอนนี้ เปลี่ยนใส่เป็นกล่องเดิมแล้วก็หัวฉีดเดิมแล้วก็เรือนเดิมตอนเอ้ยไม่ใช่เรือนเดิมดิ เฮ้ย ตอนนี้เปลี่ยนใส่เป็น หัวฉีดเดิม ทุกคนตอนนี้ใส่เป็นหัวฉีดเดิมนะครับทุกคนก็เรือนก็เป็นเรือนปาก28นี่แหละทุกคนประมาณนี้ แล้วก็เป็นกล่องเดิมแต่ว่ามันวิ่งกว่าเดิมนะทุกคนนะ บอกไว้เลยว่ามันโคตรวิ่งครับ แต่ว่ายังไม่ลองขี่ดูนะทุกคน ว่าจะไปลองขี่ดูวันนี้แหละทุกคนเดี๋ยวเราไปเติมปั๊มหน้าดีกว่าว่าตำรวจว่ะทุกคน โอ้ร้อนตำรวจชิบหายเลยว่ะ แม่ง CB ว่ะ โดนชาร์จแน่กู นี่ทุกคนมาเช้าโดนชาร์จแน่เลย เดี๋ยวจะแพงเอา โคตรร้อนตำรวจเนาะ เติมน้ำมันแมนมาเนาะว่ะ ไม่เติมน้ำมันแม่งอะไรทุกคนเลย <laughs> ตำรวจอยู่ด้านหน้า ไปทุกคนเราจะไปเติมน้ำมันก่อนเลย หลอนซีวีว่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่ด้านหน้าไงไงแม่งโดนจับแน่เลยว่ะ มาเช้าเป็นเหตุสังเกตได้95ใส่ว่า เฮ้ยกุญแจเปิดโคตรยากเลยทุกคน เย็ดกล้องเขาห่อเขามาพร้อม <laughs> เอาเกาหา40ครับ เกาหา40ครับ ไม่เติม91เลยนะ เฉยเติมน้ำมันผิดป่ะ ไม่ใช่ผิดหรอกแต่ว่าก็เติมได้หมดแหละแล้วคนไปเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เดินทางต่อครับผม หลอนตำรวจชิบหาย <laughs> ไปแล้ว แล้วเราจะเข้าซอยนี้ดีกว่าทุกคนผมว่าน่าจะ สาวเยอะนะครับ เอ้า ซอยนี้น่าจะสาวเยอะเลย มาเช้าไง แต่ถ้ามาสายนี้ก็ ไม่มีสาวมีแต่ตำรวจ <laughs> สุดยอดตำรวจมันฝาง นะทุกคนนี่ซอยนี้น่าจะสาวเยอะว่ะเอ้ย เอ้ยสาวคนร้าย สาวคนร้ายอ่ะ ขับเร็วไม่ได้เอ้ยขับช้าไม่ได้ว่ะทุกคนคือ ตำรวจไง หลอนตำรวจแต่ว่าถ้ามาเยอะว่ารถจะเยอะขนาดไหนคือเรา คลิปนี้เราไม่ได้หมอบนะทุกคนคือไม่มีเพื่อนหมอบ หลายคนถามว่านนทวัฒน์ไปไหนครับคือไปคนละทางนะทุกคนคือเขาไปเส้นนั้นแล้วก็ผมจะไปเส้นนี้นะทุกคนคือกลัว มันรีบไงทุกคนคือกลัวไม่ทันแถวกันไง แต่ว่าก็เซียนอยู่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ติดไฟแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนคือเดินทางต่อเลยครับ ตอนนี้ไม่ใช่8 โมงดิ7 โมงจะ20แล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะทันไหมครับนะ ไม่รู้ว่าจะทันแถวหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้รถเยอะมากเลยทุกคน รถโคตรหลายเนาะ เออเหลี่ยมตาแห้งอ่ะ ตอนนี้แสงแรงมากเลยทุกคน ขับรถต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับเพราะว่ารถมันเยอะว่ะทุกคน นี่สาวนครเยอะจัดเลยมาแต่เช้าเนี่ย แต่ถ้าตอนเลิกเรียนนี้ยิ่งเยอะเลยครับทุกคน ไม่ได้โม้นะวันนี้พูดจริงนะครับ เกินไปพ่อนะ ดูดีสาว เฮ้ย โอ้รถหลายโพด ทุกคนไม่รู้ว่ากล่องเดิมอะไรนะทุกคนแต่ว่ามันเดินหอบเฉยว่ะ กล่องเดิมจริงไหมเนี่ย ขอสอบถามเพื่อนๆพี่ๆทุกคนหน่อยนะครับคือว่า ขอถามน้ำมันหน่อยนะใครที่รู้อ่ะคอมเมนต์หน่อยนะครับทุกคนคือ ระหว่าง91กับ95อันไหนดีกว่ากันนะทุกคน ไม่ใช่อะไรดีหรอกแต่ว่าแบบอันไหน พอจะวิ่งออกกว่ากันนะทุกคนผมก็ไม่รู้นะคน อยากให้น้องๆคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคนว่าอันไหนวิ่งดีกว่ากันนะครับ
Okay.
ผมว่าน่าจะ95นะทุกคนนะพอดีว่าคนมันเติมเยอะนะทุกคน95แต่ว่าตอนนี้โอ้รถก็เยอะเกินจะไปได้ตอนไหนเนี่ยไปทุกคนนะตัดไปตรงถึงหน้าโรงเรียนแล้วกันนะครับไป เอ้ยคนแรกวันนี้ <laughs> โอเคครับเราก็มาถึงวิเลนที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่คนแรกดิ เฮ้ย เรื่อง เดี๋ยวกูตบ ฮ่า <laughs> ยาวโบท่านมาเลย <laughs> เอ้ยวันมากคนแรกมา ทุกคนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ไปเข้าแถวกันนะครับทุกคนไป
ตรงเนี้ยนะมันหยิบพอผสมหน้าเฮ้ยหนุ่มนี่มันกันตั้งแต่ขึ้นหมดจะลงเรือ ของแค่ไม่เกินใจจะคนตีมาแต่อีนี่ฟ้าทั้งสองกับเบื่อ